ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Unplugged Robotics by Nond อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ลองเล่นเกมจับคู่สัญลักษณ์ทั้งสองระดับกันไปแล้ว วันนี้ผมจะขอนำเสนอกิจกรรมใหม่ที่เรียกว่า Flowchart Jigsaw ครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกม โดยอาศัยการเล่นเกมในรูปแบบของ Jigsaw ที่ใช้สัญลักษณ์ Flowchart ครับ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้คือ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถจดจำสัญลักษณ์ต่างๆของ Flowchart และเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยให้เห็นภาพของขั้นตอน Flowchart ต่างๆ อย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาทักษะการเขียน Flowchart ซึ่งเป็นพื้นฐานของวิทยาการคำนวณและวิทยาการหุ่นยนต์ โดยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยง Flowchart กับตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆ ในชีวิตประจำวันได้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกิจกรรมนี้ได้แก่ ไฟล์แม่แบบ Flowchart ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของผมที่แสดงอยู่บนหน้าจอครับ กระดาษลัง cardboard ซึ่งหาได้รอบๆตัวเรา เช่นกระดาษลัง ซึ่งก็เป็นการรีไซเคิลอีกด้วย ปากกาหรือดินสอ Post-it หรือกระดาษเปล่า กาวและกรรไกร เช่นเคยครับ กิจกรรมนี้ทำได้ไม่ยากเลยครับ เริ่มต้นจากเรานำ template มาตัดตามรูปสัญลักษณ์ นำรูปสัญลักษณ์นั้นทากาว ติดลงบนกระดาษลังที่เตรียมไว้ และตัดตามรูปสัญลักษณ์อีกครั้ง เพียงเท่านี้เราก็ได้ Jigsaw Flowchart หลากหลายสัญลักษณ์เพื่อพร้อมสำหรับการเล่นเกม Flowchart Jigsaw แล้วครับ วิธีการเล่น เช่นเดียวกับการต่อจิ๊กซอว์ทั่วๆไปครับ ในกิจกรรม Flowchart Jigsaw ผู้เล่นมีภารกิจที่จะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าแทนที่จะต่อจิ๊กซอว์เป็นรูปภาพ ผู้เล่นจะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เป็น flowchart ของลำดับขั้นตอนของงานหนึ่งอย่าง ซึ่งอาจมีรูปแบบต่างๆกัน แล้วแต่ลำดับขั้นตอนของงาน ไม่ได้กำหนดตายตัวเหมือนจิ๊กซอว์รูปภาพครับ ทั้งนี้ผู้เรียนจะต่อจิ๊กซอว์และเชื่อมจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นด้วยจิ๊กซอว์รูปลูกศร เพื่อสร้าง flowchart ที่เสร็จสมบูรณ์ของงานหนึ่งอย่าง เราอาจจะเริ่มต้นด้วยตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น การเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ผู้เรียนสามารถใช้ Post-it หรือกระดาษเพื่อเขียนกิจกรรมย่อยต่างๆ แต่ละกิจกรรมและติดลงบน flowchart Jigsaw แต่ละชิ้นที่แสดงถึงกิจกรรมย่อยเหล่านั้น กิจกรรมนี้จะช่วยผู้เรียนในระดับเริ่มต้นให้สามารถพัฒนาทักษะในการสร้าง flowchart ด้วยการเชื่อมสัญลักษณ์ต่างๆของ flowchart ตามลำดับขั้นตอนของกิจกรรมย่อยในงานหนึ่งอย่างผ่านการเล่น Jigsaw และยังทำให้ผู้เรียนเห็นภาพใหญ่ของ flowchart ที่ประกอบด้วยกิจกรรมย่อยต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้น ซึ่งก็คือตั้งแต่ start ถึง end อีกทั้งยังสามารถนำตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันมาเชื่อมโยงกับ flowchart ที่ผู้เรียนได้สร้างขึ้นอีกด้วย ผมหวังว่ากิจกรรม Flowchart Jigsaw นี้จะเป็นประโยชน์ในการสร้างทักษะการเขียน Flowchart ไปพร้อมๆกับการสร้างความสนุกสนานสำหรับผู้เรียนระดับเริ่มต้นนะครับ และนี่คือช่อง Unplugged Robotics by Nond ผมจะกลับมาอีกครั้งพร้อมๆกับคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ